สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์บริการความรู้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน คลังความรู้ของมหาวิทยาลัย ประตูสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการและการวิจัย เป็นแหล่งบริการความรู้ที่ทันสมัยและมีคุณภาพ สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2520 โดยมีหน้าที่ให้บริการทางวิชาการแก่นิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อเพิ่มพูนคุณภาพทางการศึกษาและงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ตลอดเวลา สำนักหอสมุดมุ่งพัฒนาการให้บริการและการเตรียมความพร้อมของทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อรองรับการเข้าใช้บริการของนิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมถึงประชาชนทั่วไป สำนักหอสมุดมีบริการฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของโลกมากมาย ทั้งวารสาร หนังสือ วิทยานิพนธ์ สารานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อรองรับการเรียนการสอนและการเรียนรู้ที่หลากหลายของผู้ใช้บริการในปัจจุบัน ด้านการเกษตร สำนักหอสมุดมีศูนย์ความรู้ด้านการเกษตร ซึ่งเป็นห้องสมุดดิจิทัลด้านการเกษตรที่รวบรวมหนังสือ เอกสารความรู้ด้านการเกษตร อีกทั้งสำนักหอสมุดยังทำหน้าที่เป็นศูนย์สนเทศทางการเกษตรแห่งชาติ และได้รับการคัดเลือกจากศูนย์พัฒนาการวิจัยระหว่างประเทศ ให้ทำหน้าที่เป็นศูนย์สนเทศทางกระบือนานาชาติ นอกจากนี้ สำนักหอสมุดยังทำหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบ ศูนย์ประสานงานสารนิเทศ สาขาเกษตรศาสตร์ ในระบบสารนิเทศแห่งชาติอีกด้วย สำนักหอสมุดพัฒนาคลังความรู้ดิจิทัลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยการเก็บรวบรวมผลงานสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัย เป็นคลังสารสนเทศดิจิทัลของสถาบันอุดมศึกษา แห่งแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Core Trust Seal จากประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นคลังสารสนเทศที่มีความน่าเชื่อถือในระดับนานาชาติ สำนักหอสมุดพัฒนาฐานข้อมูลจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่รวบรวมประวัติและพัฒนาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อการอนุรักษ์ จัดเก็บ และเผยแพร่ อันก่อเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป สำนักหอสมุดยังมีการพัฒนาบริการใหม่ๆในรูปแบบต่างๆ อาทิ บริการ Research Buddy บริการผู้ช่วยส่วนตัวสนับสนุนการวิจัยและผลงานสร้างสรรค์ บริการ KULC Studio และ Co-working Space บริการบอร์ดเกม มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการส่งมอบบริการ เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของการใช้บริการ อาทิ การเข้าชมห้องสมุดและหอประวัติแบบเสมือนจริง การเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ด้วยแว่น VR บริการตอบคำถามและช่วยค้นคว้าออนไลน์ ที่มีการบริหารจัดการแบบรวมศูนย์ ให้คำปรึกษาด้านการค้นคว้า และการใช้เครื่องมือสนับสนุนการวิจัย ผ่านช่องทางออนไลน์ การให้บริการผ่าน LINE Application ทั้งการยืม คืน การ Renew การแจ้งเตือน และการเข้าถึงบัญชีสมาชิกห้องสมุดได้อย่างสะดวก ระบบการแจ้งข้อเสนอแนะ เพื่อการปรับปรุงบริการที่รวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ สำนักหอสมุดยังจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนและการวิจัย เรามุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงและการให้บริการในระดับสากล มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการพัฒนาคลังข้อมูล ซึ่งจะช่วยผลักดันการสร้างผลงานวิจัยในระดับนานาชาติของนิสิต อาจารย์ นักวิจัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อไป ในด้านการรับผิดชอบต่อสังคม สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้พัฒนาฐานความรู้เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนานวัตกรรมบริการด้วยการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้แบบเปิด เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ชุมชนและสังคม นอกจากนี้ สำนักหอสมุดมีนโยบายในการเป็นห้องสมุดสีเขียว ที่อนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม โดยได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ สร้างความตระหนักรู้ในด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ให้แก่นิสิต บุคลากร ชุมชน และประชาชนทั่วไป และได้รับการรับรองการเป็นห้องสมุดสีเขียวแห่งแรกของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2559 จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย และในปีพุทธศักราช 2567 สำนักหอสมุดผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินการเป็นห้องสมุดสีเขียว ตามมาตรฐานพุทธศักราช 2566 ซึ่งรับรองโดยสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย และกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม สำนักหอสมุดยังคงไม่หยุดนิ่ง ที่จะพัฒนาการให้บริการที่มีคุณภาพ สร้างสรรค์บริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้บริการ โดยบุคลากรที่มีความพร้อมและความมุ่งมั่น สร้างสรรค์ความเป็นเลิศในด้านการให้บริการ ภายใต้คำขวัญที่ว่า บริการดี มีน้ำใจ ก้าวไกลด้วยวิชาการ แล้วแรงบันดาลใจของคุณ จะเกิดขึ้นที่นี่